ดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีวิถีพุทธ เพื่อนๆเคยสงสัยบ้างไหมครับว่าเราชาวพุทธ เข้าวัดฟังธรรม ทำสมาธิเราก็ทำเป็น เสกเราก็เรียนรู้และทำเป็น รู้ว่าเรานี่สามารถเข้าสมาธิถึงคลื่นอัลฟาได้และเสก ในเวลานั้น แล้วก็รู้ด้วยว่าหลังจากเสกเราต้องรู้จักการปล่อยวางทำตัวให้สบายสบายชิลๆไปทำกิจกรรมการงานอะไรต่างๆไปเล่นไปหัวอะไร กับเพื่อนฝูงไปดื่มไปกินไปเที่ยวอะไรให้มันชิลๆสบายๆ เราก็รู้หมดแล้วครบทุกหลักการรู้หมด แล้วทำไมไอ้ที่เราต้องการเงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่อะไรที่มันใหญ่ๆที่เราเสกไว้อะ เราจินตนาการไว้ทุกวันทุกวันเสกอยู่ทุกวันเนี่ย ทำไมมันไม่มาวางที่ตักของเราสักที เห็นไหมเราก็บอกแล้วบอกไปหมด เวลาเนรมิตเราก็บอกแล้วมาง่ายๆสบายๆเอามาวางไว้ที่ตักฉันเลยนะ ท่านมหาจักรวาลท่านมหาเทพ <laughs> บอกหมดแล้วทำไมไม่มาทำอะไรก็ถูกหมดถูกทั้งกฎของธรรมชาติกฎหลักของสัจธรรมของพุทธ ถูกต้องหมด แล้วทำไมไป หลงทางไป อะไรนะ ล่องลอยมาไม่ถูกไปหลงทิศหลงทาง อยู่ตรงไหนถึงไม่มาหาเรา สักที อันเนี้ย มีความสงสัยกันมากนะ โดยปกติทั่วไป คนเราก็มักจะ เรียนรู้เขาเรียกว่าถ้าภาษา พุทธเขาบอกว่าการเรียนรู้หรือปริยัติรู้ปริยัติคือเรียนรู้ หลักวิชาต่างๆ รู้หมดนะทั้งกฎธรรมชาติ หลักสัจธรรมของพุทธรู้หมด เข้าใจ ควอนตัมฟิสิกส์ก็รู้ <laughs> เห็นไหมเข้าใจหมดแล้ว แล้วทำไมทำถูกต้องหมดแล้วทำไมสิ่งนั้นจึงยังล่องลอยอยู่ในอากาศไม่ปรากฏมาวางไว้บนตักของเราสักที สาเหตุข้อหนึ่งก็คือ คำว่าอุเบกขาที่เรารู้นั่นแหละ เราอุเบกขาได้แค่ไหนเรามีความสุขมีอารมณ์ชิลๆ ได้ปริมาณเท่าไหร่มันเกินครึ่งหรือยัง คนเราถ้านับยังเพิ่งเริ่มต้นจะนับหนึ่ง มันไม่เต็มร้อย มันยังไม่เต็มมันยังไม่เข้มแข็งเพราะมันยังไม่เคยเห็นไหมปริยัติปฏิบัติปฏิเวทไงปริยัติคือการเรียนรู้รู้วิชาการรู้ทฤษฎีหมดแล้ว ปฏิบัติก็คือปฏิบัติตนเองคือการกระทำการประพฤตินิสัยของเรานี่ นิสัยทางกายนิสัยทางใจนะ ไม่ใช่ว่ามีนิสัยอย่างเดียว <laughs> ทั้งทางกายทางใจ แล้วมันปฏิเวทคือ ผลที่ได้รับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเรื่องเล็กๆนี่ เรามองเรื่องเล็กๆก็ได้เรื่องเล็กๆนี่มันก็จะทยอยเกิดใช่ไหมแต่เรื่องใหญ่ๆที่เรา สร้างเราปรารถนาเราจินตนาการไว้ทำไมมัน อันนี้เรื่องใหญ่นี่แหละที่มัน ทำไมมันหลงทิศหลงทาง <laughs> ไปอยู่ตรงไหนทำไมไม่มาสักที อันนี้ คิดบ้างไหม สาเหตุก็เพราะว่า ถ้าเราคนนับหนึ่งใหม่ ยังไอ้คำว่าผลลัพธ์ปฏิเวทก้อนใหญ่ยังไม่เกิดขึ้นกับเรา มันก็จะมีจุดที่ทำให้สะดุดไงเขาเรียกพลังงานมันสะดุดเป็นช่วงๆ เช่น เราไปสัญญามีคำมั่นสัญญามีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่อยู่ แล้ว มันก็จะต้องมี เราก็วิตกกังวลอยู่ในใจใช่ไหม ถึงเราจะบอกว่าเราปล่อยวางเรามีอารมณ์สุขชิลๆสบายๆแต่มันก็ยังมีจุดกระตุกที่ทำให้เกิด พลังงานลบเข้ามาหาตัวเราสะดุ้งเป็นบางครั้งบางครั้ง อันนี้นี่แหละ เรื่องนี้มันเป็นคล้ายๆกับนักปฏิบัติธรรม ใช่ไหมเหมือนกับพระธุดงค์เราไปธุดงค์ มันมีความยากลำบากตรงที่นี้ หลายอย่างใช่ไหมถ้าเป็นสมัยก่อนเข้าป่าดง สัตว์ดุร้ายผีดุร้ายอะไรดุร้ายสารพัดมันก็จะสะดุ้งใช่ไหมเนี่ยสะดุ้ง กลัวความกลัว อันนี้คืออาการของความวิตกกังวลอาการของความไม่ เชื่อมั่นแต่ก็ยังกังวลว่ามันจะมาช้า <laughs> เนี่ยคือความไม่เต็มของคำว่าอุเบกขามันไม่เต็มรอบ ความสุขยังไม่เต็มยังมีอาการสะดุ้งหวั่นไหวเพราะฉะนั้น นัก ปฏิบัตินักเสกตอนเริ่มต้น มันก็ต้อง มีตัวนี้ต่างหากที่เราต้องสร้างให้ความอารมณ์ความสุขอารมณ์อุเบกขาของเราให้มันสมบูรณ์ เราจึงจะผ่านจุดนี้ไปได้ ข้อที่สองคือ ความคู่ควร เรามีความรู้สึกว่าเราคู่ควรไหม กับ ความปรารถนาที่ใหญ่โตมโหฬารที่เราสร้างขึ้น ถ้าอันเล็กๆไม่มีปัญหาความรู้สึกคู่ควรมันเกิดขึ้นได้ง่ายรู้ในใจนี่แหละใจเรารู้เราคู่ควรไหมเนอะใช่ไหม เพราะความคู่ควรนี่มันหมายถึงคุณค่าประโยชน์ที่เกิดขึ้น ประโยชน์ต่อตัวเรา ประโยชน์ต่อครอบครัวของเราญาติพี่น้องของเรา ประโยชน์กับ สังคมชุมชนของเรา ประโยชน์ต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อมนะ นี่ ถ้าทำอะไรใหญ่ๆมันต้องทำให้เกิดประโยชน์ ใหญ่ๆด้วยมันถึงจะสอดคล้องกันนะใช่ไหม ไม่งั้น อารมณ์ไอ้เบกขาของเรากับความรู้สึกว่า มันคู่ควร มันก็ไม่เต็ม มันไม่เต็ม เพราะเราตัวเรานั่นน่ะรู้ดีใช่ไหม ตามหลักของ หลักธรรมของพระพุทธเจ้ารู้ดีสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกคุณทำเองทำเองรู้เองเห็นเอง รู้ในตัวเราเราทำไปเราก็รู้ไงว่า เราคู่ควรไหม เรายังสะดุ้งหวั่นไหวไหม อันเนี้ย มันใช่ทั้งนั้นแหละ มันเป็นนิวรณ์ห้าใช่ไหม อะไรนะ กามพยาบาทอุทธัจจกุกุจจวิติกิจฉาศีลพัตตปรามาสนี่มันอยู่ในนั้น แต่ถ้าชัดๆของพวกเราชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคือความสะดุ้ง หวาดหวั่นวิตกกังวลภายใน เราขจัดได้มากน้อยแค่ไหน เพราะมันต้อง หนึ่งเกินครึ่งสองยิ่งสมบูรณ์ ยิ่งสมบูรณ์เต็มได้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถ้ามันไม่ดีดังนั้นเราก็ต้อง รีบขจัดมันออกไวที่สุดแล้วมันใช้อะไรขจัด มันต้องมีสติสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว เห็นไหมมีอะไรสะดุดมีเหตุการณ์มีเรื่องอะไรเข้ามาปุ๊บเราสะดุ้งปุ๊บเราต้องรู้สึกตัวและต้อง กลับเข้าไปสู่อุเบกขาหรือความสุขในอารมณ์สุขของเราได้ ให้ไวที่สุด แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะหนึ่งมีสติสัมปชัญญะสองมีโยนิโสมนสิการคือการกระทำในใจของเราให้แยบคายณจุดที่เกิดมันเกิดอะไรเราต้องจำได้ว่าเรามี ความวิตกกังวลในเรื่องอะไร และพอใครมาจี้จุดนั้นหรือมีอะไรมากระทบเรามันก็ดึงมาถึงจุดที่เราวิตกกังวลอยู่ได้ทำให้เราสะดุ้งหวั่นไหว ถึงจะเชื่อมั่นว่า พระเจ้าจักรวาลกำลัง สร้างสรรค์ผลงานความปรารถนาของเรากำลังนำส่งมาอยู่เป็นเคอรี่นำส่งมาอยู่เรารู้เรามั่นใจ แต่ ไอเรามาสะดุดตรงความวิตกกังวลความอะไรภายในของเรานี่แหละซึ่งมันยังไม่สมบูรณ์ เราต้องทำให้มันสมบูรณ์ ถ้า ความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ มันมีอยู่3อย่างนี้นะของเราชาวพุทธ ปริยัติความรู้ทฤษฎีปฏิบัติคือการนำมาปฏิบัติอันที่3คือปฏิเวทคือผลลัพธ์ที่ได้ ถ้า3อย่างนี้ ไอ้เรื่องเล็กๆนะมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเราก็ พยายามนับตัวนั้นเราจะมีความมั่นใจและมีความสุขมันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเรื่องใหญ่ๆเนี่ย เรากำลังปั้นเรื่องใหญ่ๆซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นเห็นไหมเมื่อมันไม่เคยเกิดขึ้นเราจึงต้องขยายพลังเราขยายคุณค่าของเราให้มันใหญ่ตามไปด้วย เพราะนั้น สองอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญมากถ้าทำได้ ถือว่าสุดยอด ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ก็จะฟังเพลินนะครับถ้าใครทำได้ตามนี้แน่นอน เราต้องได้สิ่งที่เราปรารถนา ขอให้ทุกคนโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ